เริ่มแล้วแถลงเปิดเวที RPG Top Sexy Girl สองพันยี่สิบสี่ ปืน RPG พิชพิพัฒน์เก็บประสบการณ์จากการเป็นยูทูบเบอร์มามากกว่า เจ็ด ปี ลองผิดลองถูกมามากมาย จนค้นพบคอนเทนต์แนวที่ใช่ทางที่เหมาะของตัวเองคือ คอนเทนต์สาวสวยเซ็กซี่ที่กลายมาเป็นคอนเทนต์หลักของช่อง RPG Channel จนทำให้มีผู้ติดตามรวมทุกแพลตฟอร์มมากกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งถือว่าท่วมท้น ถูกใจหนุ่มๆทั่วประเทศ ด้วยยอดวิวถล่มทลายในทุกๆ อี พี ที่สร้างสรรค์ออกมา จึงเป็นที่มาของการริเริ่มเวทีการประกวด RPG Top Sexy Girl สองพันยี่สิบสี่ เพื่อต้องการเป็นมากกว่ายูทูบเบอร์และต้องการยกระดับยูทูบเบอร์ในประเทศไทยสำหรับเวทีการประกวด RPG Top Sexy Girl สองพันยี่สิบสี่ ต้องการเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงทุกคน ที่มีความสวยเซ็กซี่และมีความมั่นใจในแบบฉบับของตัวเอง ได้มีพื้นที่แจ้งเกิด เพื่อไปต่อยอดในสายอาชีพต่างๆ ในอนาคต ทั้งสายอาชีพนางแบบ นักแสดง พิธีกร และวงการยูทูบเบอร์ค่ะโดยภายในงานแถลงข่าวค่ะ ซึ่งเป็นรอบออดิชั่นมีสาวสวยเซ็กซี่เข้าร่วมออดิชั่นมากมายกว่าหลักร้อยคน แต่จะมีเพียงแค่ สามสิบเอ็ด คนเท่านั้น ที่ผ่านเข้าไปสู่รอบตัดสิน ในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง สามสิบ คนจะมาจากการคัดเลือกของกรรมการผู้ทรงเกียรติอย่างณัฐเกษริน นิกกี้พิมพ์ อามีแม็กซิม ปืน RPG และอีกหนึ่งคนจะมาจากคะแนน Popular Vote สำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ เงินรางวัล สองแสน บาท อันดับที่สอง เงินรางวัล หนึ่งแสน บาท และอันดับที่สาม เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทค่ะ
โอเคครับก็โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าจริง ๆ แล้วเรามีความฝันที่จะจัดเวทีนี้มามานานแล้วครับผมด้วยที่เราผมทำ YouTube เนาะแล้วก็ YouTube ก็เป็นช่องเกี่ยวกับสาวๆมา หกเจ็ด ปีแล้ว และนี่เป็นโอกาสที่ดีที่แบบเราได้รวบรวมสาวๆ แล้วก็ได้คณะกรรมการพี่ๆที่มาช่วยในวันนี้นะครับผมก็ตัวแม่ตัวพ่อทั้งนั้นเลย
<laughs> ตัวแม่ตัวพ่อ
เนาะพี่พี่แนทอาร์มี่พี่นิกกี้นะครับผมก็มาคัดสาวๆ
ค่ะ
สวยเซ็กซี่ในวันนี้ ซึ่งเรา เตรียมตัวมานานมาก แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกคน แล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับผม
ค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่า feedback จากสาวๆ คือเข้ามาสมัครกันออดิชั่นคือเยอะมาก
เยอะมากเป็นร้อยคนฮะเป็นร้อยคน แล้วก็แต่ว่าเราไม่สามารถนำมาร้อยคนได้ทั้งหมดเพราะใช้เวลานานมากก็เลยต้องคัดมา
อืม
คัดมาในบางส่วนแล้วจากทีมงานครับผมแล้วก็ค่อยมาเจอกรรมการในวันนี้ครับ
วันนี้จะคัดเหลือกี่คนอะไรยังไงฮะ
เออ กี่คน
วันนี้คัดเหลือ สามสิบเอ็ด คนครับ ก็จะมีอันนี้จะมีระบบออนไลน์ด้วยนะเราเราทำระบบออนไลน์ขึ้นมา คือให้คะแนนลงออนไลน์ไป จะมี สามสิบ คนเป็นคะแนนจากกรรมการ และอีกหนึ่งคนเนี่ยจริงๆ เรารู้แล้วว่าเป็นใคร แต่ว่ายังไม่ได้บอกนะครับผมเพราะว่าเป็นคะแนนจากระบบออนไลน์ของเราครับผม
อืม เรามีเกณฑ์การตัดสินไงเพราะว่าแน่นอนว่าหลายๆคนเซ็กซี่หมดแน่นอนแต่ต้องมีจุดเด่นในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆ เนี่ยผมถึงต้องมีพี่ๆเข้ามาช่วยตรงนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมี
อ๋อ
สไตล์ที่ชอบไม่เหมือนกันเหมือนกันผมผมก็เลยคิดว่าตัวเองอ่ะคัดจากตัวเองใช้ตรรกะตัวเองไม่ได้คนเดียว ต้อง <laughs> เอาคนอื่นมาช่วยนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
จริงๆเราบีบกรรมการยังไงบ้างว่าอยากได้กฎเกณฑ์อยากได้แบบอยากแบบไหน
เอออยากได้ประมาณไหน
อ่าอย่างแรกคือจริงๆอ่ะมันเป็นภาพรวมก่อนเลยคือแบบทั้งบุคลิกภาพนะครับผมแล้วก็เรื่องเรื่องความกล้าความเซ็กซี่
ความสามารถ
อ่ามีความสามารถคือมันต้องอย่างที่เมื่อกี้คุยกับพี่แนทตรงนู้นต้องต้องมีอะไรนะฮะ
มีสมอง
ต้องมีสมอง
มีสมองมาด้วย
ใช่ครับเพราะคนคนส่วนใหญ่เวลาเขาอ่า คนที่ตอบว่ามีสมองเขาคือเขาขาดอะไรเขาต้องการสิ่งนั้น
เขาต้องการสิ พี่ขาดสมอง
<laughs> ใช่ใช่
ช่วงนี้ช่วงนี้อาวุโสก็จะมองอะไรที่สูงวัยนิดนึง
อยากเล่นอยากเล่น
อ่าแล้วสำหรับตัวพี่นัทเองจะมีเกณฑ์ยังไงบ้างคะสำหรับการให้คะแนนสำหรับตัวเรา
อ่ะอย่างพี่แนทเองเออ
คือทุกคนจะมองว่าการเข้ามาประกวดจะต้องมีแค่ความสวยอะเนาะความสวยก็อยากจะบอกว่าคนเรามันสวยได้แค่แป๊บเดียวอะมัน
อืม
อ่า
ไม่ยั่งยืน
อืม
ความสวยจะอยู่กับเราได้มันต้องสวยจากภายใน สวยจากการมีสมองด้วย
อืม
คนจะได้มองว่าสาว rpg ไม่ได้มีแค่ความสวยความเซ็กซี่นะ
อืม
มันจะก้าวไปอยู่ในจุดที่เราอยู่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะต้องรู้จักที่จะวางตัวแล้วก็ใช้สมองของเราในการทำงานยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ
เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ที่โหดนะฮะ
ก็ใช่ถึงจะได้ถึงจะมันถึงจะได้เอออย่างน้อยเนี่ยเวลาเจออะไรเข้ามากระทบมันจะได้มีพลังมีมี
อืม อืม
อืม
มีเกราะ
ตีกรอบ
อ่าค่ะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วส่วนเราล่ะคะ
พี่อาร์มเหรอครับ
ค่ะของอาร์มี่นะคะ บุคลิกภาพ
อืม
อืม
โดยรวมการพูดการเดิน ไม่ใช่ว่าแบบสวยอย่างเดียวทุกอย่างต้องคือเป๊ะ perfect
อืม
เหมือนที่พี่แนทพูดเลยทั้งสมองทั้งบุคลิกภาพ
อืม
กิริยาท่าทางทุกอย่างค่ะแล้วก็การตอบคำถามสำคัญมาก
อืม อืม
ไหวพริบนั่นแหละ
ในการใช่ไหวพริบทุกอย่างเลยค่ะ
อืมเรารู้สึกยัง
แปลว่าเราอยากเห็นเด็กเด็กที่มีกึ๋น
อืม
ใช่แล้วก็ชอบอาร์มี่เป็นคนที่ชอบแบบ สวยแล้วก็มีความสามารถพิเศษ
อืม
ที่เป็นตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร
อืม
แสดงออกมาเต็มที่ได้เลย
คือมีกลิ่นอย่างเดียวไม่ได้ครับพี่พี่นิกกี้เขาชอบแบบมีตับด้วยเขาบอก
ใช่
ยังไงครับพี่นิกกี้ครับพี่
<laughs> ว่าพี่นิกพี่นิกพี่
ยังไง
พี่นิกกี้ยืนเงียบเลยอ่ะ
ของของ ของผมเน้น X อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
ไม่ ไม่ต้องมีสมองก็ได้ไม่ซี
<laughs>
ไม่ซีเรียสครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างพี่นิกกี้เองไม่ว่าเห็นสาวๆแบบเซ็กซี่มาเยอะเงี้ยแต่ปีนี้เราอยากเห็นสาวๆในรูปแบบไหน
ครับ
อืม
ในแบบฉบับของเรา
เห็นโป๊โป๊
ยังไม่เบื่อ
ครับ
ผู้ชายก็จะสไตล์
อีกเหรอพี่
ครับ
นี้ดีแล้วค่ะที่มีผู้หญิงเข้ามาแบบ
ว่าใช่ใช่
เออ
ตัด
เออคอยคอยตัดเลยนะ
ไหม
ตัด
<laughs> มาได้ไหม
ตัดวงจร
ใช่
<laughs>
ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนมาก
ครับ
ให้คะแนนยากไหมฮะกับพี่นิกกี้เอง
เดี๋ยวต้องดูหุ่นกันเลยครับ
อื
เอ
ม
เน้นเน้นหุ่นก่อน
อ
ว่าว่าใครอึมใช่ไหมอ๋อ
หน้าลองครับครับครับ
แล้วสำหรับสาวๆหลังจากที่เราคัดเลือกแล้วเนี่ยค่ะมันจะมีการพาน้องๆไปทำกิจกรรมหรืออะไรยังไง
ครับ
ใช่
อื่นก่อนประกาศผู้ชนะอย่างเงี้ย
ครับผมก็ถ้าเกิดเข้ารอบมา สามสิบเอ็ด คนใช่ไหมฮะเราจะมีภารกิจนะครับที่จะต้องอ่าไปเวิร์กช็อปด้วยไปเจอกับคุณครูสอนเดินแบบครูสอนโพสท่าถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ยังมี การได้ไปถ่าย เอ็ม วี กันด้วยเราจะมาลองดูว่าสาวๆเวลาเข้ากล้องเนี่ยเขาจะเล่นยังอะไรยังไงจะมีภารกิจหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ไป final อีกทีนี่คือวันที่แปดมิถุนาเราก็จะจัดเต็มเลยวันที่แปดมีคอนเสิร์ตมีอะไรเต็มระบบในนั้นครับแล้วก็มี เน็ตไอดอลยูทูบเบอร์มาร่วมงานอีกเยอะแยะเลยครับผม
มันจะ
สำหรับ
ใช่
มันจะเป็นรอบมันมันจะมีชุดอะไรบ้างสำหรับวันวันตัดสิน
รางวัล
วัน final ใช่ไหมอ๋อแน่นอนบิกินี่ต้องมีครับ บิกินี่ต้องมีครับผมก็แล้วก็อาจจะเป็นชุดชุดราตรีหน่อยอ่าให้ดูแบบมีสวยๆบ้างอะไรประมาณนั้น
ราตรี
อย่างเราต้องชุดราตรีอ่ะน่าจะชุดนอนมั้ง
เออจริงๆผมก็อยากเห็นแต่ชุดนอนชุดนั่นแหละแต่มันก็ต้องมีบ้างเออต้องมีบ้างมีบ้าง
มันไม่ได้ต้องมีต้องต้องมี
หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ
แน่นอนครับคอนเสิร์ตเราก็มีซึ่งซึ่งในงานอ่ะผมต้องเตรียมโชว์ให้กับสาวๆที่เข้ารอบแล้วสาวๆที่เข้ารอบต้องเตรียมตัวเพื่อจะมาโชว์ด้วยเพราะว่าคนในงานต้องไปเยอะแน่ๆอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรา คนไปเยอะแต่ว่าเราก็ต้องจำกัดคนเพราะว่าพื้นที่เราก็ต้องจำกัดเหมือนกันแต่ใครที่แบบมาไม่ได้ก็เตรียมดูถ่ายทอดสดเอานะครับผมใช่
อยากให้ฝากหน่อยค่ะ ฝาก
ครับ
เวทีนี้ แล้วก็วัน final จะเกิดขึ้นที่ไหน
โอเคครับ
แล้วสามารถติดตามข่าวสารหรือคนที่สนใจเนี่ย สามารถไปซื้อบัตรหรือทำอะไรยังไงได้บ้างคะ
อ๋อโอเคครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเวที RPG Top Sexy Girl สองพันยี่สิบสี่นะครับเป็นปีแรกของเรานะฮะแล้วก็ ตั้งใจว่าจะให้มีปีต่อๆไปนะครับผม
ปีต่อๆไปขอผู้ชายได้ไหมคะ
<laughs>
น้อยอยากดูผู้ชาย
เอออยากตัดสินผู้ชายบ้างอ่ะ
อ่า
อยากดูผู้ชาย อยากเห็นซิกแพค
เอ้ยนั่นนั่นทุกคนน่าจะอยากดูผู้ชายหมดเลยนะใช่ครับอันนี้ปีนี้ผมก็สนองนี้ตัวเองกับพี่นิกกี้มาครับผม
พี่ๆนักข่าวน่าจะชอบนะถ้าผู้ชายเนาะ
เออใช่โอเคก็ฝากด้วยในการสำหรับเวทีนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราได้เจอกันรอบ final แน่นอนวัน
น่ะ
ค่ะ
ที่แปดมิถุนายนนะครับผมก็เจอกันที่ Mister Fox นะฮะอยู่ทาวน์อินทาวน์แล้วก็ส่วนบัตรเนี่ยคือเราไม่จำหน่ายครับผมผมจะเป็น
ฟรี
ฟรีแต่มีจำกัด
ฟรี
อืม
ครับผมเพราะตั้งใจอยากจะให้ไปดูไปชมแล้วก็ที่สำคัญเน็ตไอดอลนี่เยอะมาก
อือหือ
คือในวันนั้นน่ะต้องบอกกันว่าเน็ตไอดอลมีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วย
อ่า
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผมก็ระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับผมฝากด้วยกันครับผม
อ่าฮะ ช่องทางออนไลน์นะคะ
อ๋อช่องทางติดต่ออ่ะช่องทางที่เราจะดูถ่ายทอดสดนะครับผมก็ดูที่ RPG Channel ในเพจนะครับผมแล้วก็ YouTube RPG Channel แล้วก็ TikTok RPG Channel เช่นกันครับ